กศน.อำเภอเมืองร้อยเอ็ด โดยการนำของนางสาวจิราวรรณ ซาเหลา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยจัดประชุมชี้แจง และแต่งตั้งคณะทำงานโครงการจิตอาสา ระดับพื้นที่และผู้รับผิดชอบ มอบนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยให้ผู้ผ่านการอบรมโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด ขับเคลื่อนกิจกรรมให้ความรู้ ประชาสัมพันธ์ ชี้แจงแนวทางการคัดเลือกชุมชนจิตอาสาดีเด่น และการคัดเลือกผู้นำจิตอาสาดีเด่น โดยจัดเวทีประชาคม ถอดบทเรียนในชุมชน หมู่บ้าน บ้านเหล่า หมู่ที่ เก้า ตำบลแคนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีครูกศน.ตำบล และผู้ผ่านการอบรมจิตอาสา ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงและเป็นที่ปรึกษา ค้าขายเป็นหลัก ปลูกผักปลอดสารพิษ เศรษฐกิจพอเพียง หล่อเลี้ยงชุมชน มากล้นกลุ่มออมทรัพย์ คณานับผ้าไหมงาม คำขวัญหมู่บ้าน บ้านเหล่าหมู่ที่ เก้า ตำบลแคนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ใหญ่บ้านชื่อนายวินันท์เชยกริน มีจำนวนครัวเรือน เจ็ดสิบแปด หลังคาเรือน มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น สามร้อยสิบแปด คน ชาย หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน หญิง หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นลักษณะป่า และมีน้ำห้วยไหลผ่าน ทำให้มีจำนวนหลังคาเรือนเพิ่มขึ้น ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือ การทำนา อาชีพรองคือ การค้าขาย กิจกรรมและผลงานเป็นที่ประจักษ์ของชุมชน ประกอบด้วย หนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ส่งเสริมวินัยการออมระดับดีเด่น มีสมาชิกเพิ่มขึ้นตามเป้าหมาย ร้อยละหนึ่งร้อย สอง เป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเหล่า สนับสนุนให้ทุกหลังคาเรือนมีการออมเงิน เพื่อเป็นการวางแผนในอนาคต โดยได้รับเกียรติจากนายเจนเจต เจนนาวิน นายอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิด สาม เป็นหมู่บ้านที่มีผลการดำเนินงาน การส่งเสริมการออมดีเด่น โครงการส่งเสริมวินัยการออมกับกอสในพื้นที่ โดยการสนับสนุนของกระทรวงมหาดไทย วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกองทุนการออมแห่งชาติ สี่ หมู่บ้านไม่ขายเสียง โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกหลังคาเรือน ห้า เป็นศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด หก เป็นหมู่บ้านตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และขยายผลโครงการพระราชดำริ โดยไปศึกษาดูงานโคกหนองนาโมเดล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่กศน.อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจัดขึ้น และไปศึกษาดูงานที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนมุกดาหาร เจ็ด เป็นหมู่บ้านที่จัดการขยะตั้งแต่ต้นทางสู่ปลายทาง ด้านสัมมาอาชีพ ชุมชนมีการนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาจัดกิจกรรม ในการสร้างอาชีพให้เป็นรูปธรรม และสามารถต่อยอดได้ มีกลุ่มอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับหมู่บ้าน ได้แก่ กลุ่มอาชีพปลานัวครัวเก้า เป็นผลิตภัณฑ์เป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน และกศน.อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ยังได้สนับสนุน กลุ่มอาชีพการทำไม้กวาดจากดอกหญ้า กลุ่มอาชีพการทำแหนมหมู กลุ่มอาชีพการเพาะเห็ด เพื่อให้คนในชุมชนมีทักษะ สามารถสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวและชุมชน ซึ่งประชาชนบ้านเหล่า ตำบลแคนใหญ่ มีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ และส่งเสริมการปลูกสมุนไพร ต้านภัยโควิด สิบเก้า ทุกครัวเรือน กิจกรรมเด่นด้านจิตอาสา บ้านเหล่าหมู่ที่ เก้า ตำบลแคนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นชุมชนที่มีการดำเนินงานด้านจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมต่างๆในชุมชน บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมดังนี้ หนึ่ง การจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางสู่ปลายทาง เพื่อลดขยะในชุมชน โดยครัวเรือนได้นำขยะมาขายให้กับคณะกรรมการหมู่บ้าน ทุกวันที่หนึ่ง และวันที่สิบห้าของเดือน โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง และมีการเดินรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนร่วมรณรงค์เก็บขยะภายในหมู่บ้าน สร้างความตระหนักให้ชุมชนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมและลดภาวะโลกร้อน สอง รวมพล ลงแขก ช่วยเหลือ งานกิจกรรมชุมชน โดยมีจิตอาสา จิตสาธารณะ มีความเอื้อเฟื้อ เกื้อกูล สร้างความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ สาม อสม ตรวจลูกน้ำยุงลายทุกวันศุกร์ เพื่อป้องกันอันตรายจากโรคภัยใกล้ตัว โดยอสมประจำหมู่บ้าน ช่วยกันตรวจหาทุกหลังคาเรือน และประชาชนในชุมชน ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี สี่ มีการพัฒนาชุมชนโดยรอบหมู่บ้านให้สะอาดงามตา เป็นประจำทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนิสานามไพร เป็นสมาชิกกลุ่มปานัวขั้วเก่า ซึ่งกลุ่มปานัวขั้วเก่าได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบ คน ในการจัดตั้งกลุ่มขึ้นเพื่อให้สมาชิกได้ก่อเกิดรายได้ในชุมในชุมชนนะคะ ซึ่ง จากการที่ มีรายได้ ในการค้าขาย ขายปลานำตลาดนัดชุมชนแล้วก็ตลาดในตัวเมือง ทุกๆวันนะคะ สมาชิกได้นำเงินส่วนนั้นไปออมกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และ จะปันผลปีละครั้ง ซึ่งทำให้เกิด เงินทุนหมุนเวียนภายในหมู่บ้าน มีเงินทุนหมุนเวียนของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน ห้าแสนสามหมื่น บาท ทำให้ชุมชนบ้านเราเป็นชุมชนที่มีเศรษฐกิจดี ดังคำขวัญที่มีว่า ค้าขายเป็นหลัก ปลูกผักปลอดสารพิษ เศรษฐกิจพอเพียง หล่อเลี้ยงชุมชน มากล้นกลุ่มออมทรัพย์ คณานับผ้าไหมงามค่ะ
ชุมชนแห่งนี้นับว่าเป็นชุมชนต้นแบบของการดำเนินงานและขยายผลโครงการจิตอาสาสู่ชุมชนเพื่อพึ่งตนเองได้ โดยคนในชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการแบบบูรณาการ มีผู้นำที่เข้มแข็ง คณะกรรมการประจำหมู่บ้าน ตลอดจนความร่วมมือของคนในชุมชนที่มีส่วนร่วมวางแผนงานต่างๆ จนประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์และในหมู่บ้านมีคณะทำงานในการดำเนินงานจิตอาสาของชุมชน คอยขับเคลื่อนงานให้บรรลุตามเป้าหมาย ซึ่งบ้านเหล่าหมู่เก้า ตำบลแคนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาชุมชนจิตอาสาให้ก้าวต่อไป เพื่อน้อมนำพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ เป็นแนวทางร่วมกันปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างความรักความสามัคคีของประชาชนต่อไป
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้